Go.
I'm not really going in here. I'm only doing this for video effect.
Go shopping. วันนี้ฮิวมาหาซื้อรองเท้า walking shoe ร้านเมื่อกี้ที่เราไปเขาไม่สต็อกรองเท้ายี่ห้อ Hoka แล้ว เราเลยมาเช็คที่ร้านนี้ Foot Locker เจอแล้ว แต่เป็นรุ่นไหนที่ฮิวชอบนี่ไม่รู้นะ เดี๋ยวรอฮิวมาก่อน ไม่มี <laughs> มีแต่สินค้าแฟชั่น สินค้ารองเท้าเพื่อสุขภาพไม่มีเลย Well, order online then.
I think I'll have to, yes.
Yeah. แล้วเราก็แยกทางกันค่ะ โอมาเช็คสินค้าของ Primark แป๊บหนึ่ง มีอะไรใหม่ไหม ตึง สรุปฮิวได้แล้วนะคะ รองเท้า <laughs> สั่งซื้อออนไลน์ ยี่ห้อ Hoka
Wear them for 30 days, then send them back. And then buy another pair from somewhere else and send them back. Basically get free shoes for life.
ซื้อออนไลน์เขาให้ลองใส่ได้เป็นเดือน ถ้าไม่พอใจก็เอาคืนได้ ถ้าใส่แล้วไม่พอดี โอนึกว่าต้องใส่แต่อยู่ในบ้าน ฮิวบอกว่าใส่มาเดินเลย สุดยอดเลยเนาะ ถ้าเป็นเมืองไทยเราไม่ได้หรอก ไม่มีหรอกแบบนี้ วันนี้พากันมาเดินด้วยการใส่รองเท้าใหม่ว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะ ฮิวก็ Hoka ส่วนโอก็รองเท้าใหม่ ยี่ห้อจู โอซื้อไว้เป็นปีแล้วแต่โอไม่เคยใส่ มันเลยกำหนดคืนรองเท้าละ แต่ไม่เป็นไรโอคิดว่ามันน่าจะโอเค วันนี้เรามาดูบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ที่ Cragside ก่อนที่เราจะเดินในสวนแล้วก็ไปดูบ้าน Cragside Manor House เนาะ เรามากินอาหารกันก่อน กองทัพต้องเดินด้วยท้อง วันนี้อากาศดีค่ะ มีแดด ครั้งที่แล้วเรามา Cragside เขาปรับปรุงเรโนเวทด้านใน ครั้งนี้มาเขาปรับปรุงข้างนอก เราเริ่มเดินกันข้างนอกก่อนนะคะ ระหว่างที่กำลังมีแดด คลิปนี้โอถ่ายไว้เมื่อปลายเดือนตุลาคมนะคะ จะเป็นช่วงที่ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ที่อังกฤษเนาะ ก็จะเป็นปลายเดือนตุลาจนถึงเดือนพฤศจิกา ต้นๆของพฤศจิกาค่ะ เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ปุ๊บใบไม้มันก็จะร่วง มันก็จะเหลือแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเหลือแต่โครงของต้นไม้อ่ะ ก็จะเหลือแต่ง่าไม้สีดำๆ ไม่มีใบไม้สีสันแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอผีเสื้อที่อังกฤษน้อยมากที่จะเห็นผีเสื้อ ดังนั้นพอเวลาเห็นผีเสื้อก็จะเป็นอะไรที่ว้าวีนิดนึงค่ะ อันนี้เป็น cottage ที่เขาให้เช่านะคะ เป็นที่พักให้เช่าของ National Trust ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนเนาะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศดีไหมเพื่อนๆ ช่วง autumn ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ใบไม้เปลี่ยนสีต้องมาดูวันที่มีแดดนะ มันถึงจะแบบว่ามีความสดชื่นสดใสของสีสัน แล้วก็กล้องที่โอถ่ายเนี่ย มันช่วยแบบเติมสีให้กับพวกใบไม้พวกเนี้ย สีมันยิ่งสว่าง แต่จริงๆที่ถ้าเห็นด้วยตาเปล่ามันไม่ได้สว่างเหมือนในกล้องนะคะเพื่อนๆ กล้องมันเพิ่มสีให้เลยทำให้สีมันแบบสว่าง นี่เราลองเดินมาสำรวจเส้นทาง Armstrong Trail เราก็มาเจอนี่ค่ะ ท่อนไม้แกะสลัก เป็นหน้าคน ที่นี่เป็น National Trust ชื่อ Cragside นะคะเพื่อนๆ อยู่ในเมืองรูทเบอรี่ จะใกล้ๆบ้านโออะค่ะ ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมง สะดวกสบายค่ะในการมาดู ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่โอเป็นสมาชิก National Trust เนาะ เราก็ชอบแวะมาดู เดี๋ยวคริสต์มาสปีนี้นะคะเพื่อนๆ เดือนธันวาคมเนี่ยเขาก็จะจัดต้นคริสต์มาสที่สูงที่สุดในอังกฤษนะคะ ถ้าใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะมาดูนะคะ แล้วก็ด้านใน Manor House นะคะ เขาตกแต่งธีมคริสต์มาสสวยมาก ถ้าใครผ่านมาแวะมาดูนะคะ เราพากันเดินหม่นป่าเข้ามาเพื่อจะมาดูต้นอันนี้ มันกระทบกับแสงแดด สวยมากเลย มีเด็กน้อยอารมณ์แฮปปี้หนึ่งอัตรา <laughs> แล้วเราก็พากันเดินขึ้นไปค่ะ เพื่อที่จะไปดูภายใน Manor House ดูหน้าคนท้อแท้ นั่นคือคิว ที่จะเข้าไปดูภายในบ้าน นั่งทำใจแป๊บหนึ่งคิวยาวมาก
See what that sign says.
So we decide to come back again when it's not school holiday.
And there's no children.
<laughs> สรุปเรามาโอกาสหน้า เพราะว่าใกล้ๆบ้านไม่ได้ไกลมากไป let's go.
It doesn't have to be a good day, it can be a miserable day. We can come and look around the house.
วันนี้ คนเยอะแหละ เพราะปิดเทอม ฮิวรู้ตัวแล้วว่า
Feel like
<laughs> Shut up. รู้ตัวแล้วว่าทำผ้าพันคอหล่น Well, if it's not expensive, you will go back and get it?
No,
No?
<laughs> no. Bar boy, you sure?
Yeah, it's bubble.
Clumsy bastard.
Clumsy bastard. You call yourself clumsy bastard?
Yeah, I am.
<laughs>
Could be anywhere.
Give me the car key then.
See you.
Go, go.
Don't put the, just, thank you. Don't put the car key in the boot.
Hugh? I got it.
What?
I got it. I picked up when you drop it.
Huh. Okay, that's grounds for divorce. Thank you.
<laughs>
You're a bad girl.
It's here.
สนุกไหม
สนุกมาก
That's me hating myself. I could have committed suicide.
ด้วยความที่ฮิวเป็นคนขี้ลืม แล้วก็ขี้ซุ่มซ่าม ทำนู่นทำนี่ตก โอก็จะชอบแกล้งฮิวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเป็นคนมักจะแบบเก็บมาได้เนาะ เก็บมาแล้วก็ซ่อน แล้วก็ปล่อยให้ฮิววิ่งไปหาตาเหลือกตาลานไปหา แล้วก็เกิดอาการใจตุ้มใจต่อมว่าทำของหาย <laughs> เราค่อยเฉลย เราก็จะสนุกมากค่ะ โอ enjoy มากในการแกล้งฮิว ดินเนอร์วันนี้นะคะ มัน roast beef ฝีมือฮิวค่ะ น่ากินเชียว Thank you, Hugh, for dinner.
You haven't tried it yet.
It will be delicious, I'm sure.
I don't think so. I'm not sure. I'm not sure.
<laughs> ฮิวบอกว่าไม่ชัวร์
I don't know.
I can smell the herb, rosemary, thyme, no thyme, rosemary, bay leaf.
I can't.
อร่อยไหม
Mm.
It's good. It's good though.
It's all right.
วันนี้วันฮาโลวีน พากันปิดไฟแล้วก็หมกตัวอยู่ห้องคอมพิวเตอร์ หลังบ้าน เพราะว่าปีนี้ไม่ได้ซื้อลูกอมมาไว้แจกเด็กน้อย ก็เลยพากันหลบ หลบเลี่ยงเด็กน้อย ก็ดูคลิปอันนี้ โอชอบดูมากเลยคลิป กินจุของเกาหลี โดยเฉพาะที่เป็นไก่ทอดนะ เพราะว่าเก็บกดอยู่ที่อังกฤษไก่ทอดมัน KFC มันไม่อร่อยเลย แล้วก็มีอารมณ์แบบอยากกินไก่ทอด KFC มาก แต่มันหาไม่ได้ ก็เลยต้องใช้วิธีการเติมเต็มโดยการดูคลิปกินไก่ทอด กินเบอร์เกอร์ ตั้งแต่มาอยู่เมืองนอกนี่ชอบดูคลิปกินแซบกินแซบกินจุ คือเน้นกินเน้นดูอะไรที่มันกินอร่อยอร่อยนะ ไม่ใช่กินอะไรก็ไม่รู้กินของแนวแปลกๆ กินอะไรที่แบบว่า มันไม่ใช่อะไรที่น่ากินหรือว่าเป็นสิ่งที่กินได้อะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นไม่ดู ดูอะไรที่มันกินแล้วก็จินตนาการว่าตัวเองก็กิน <laughs> แล้วก็อิ่มไปด้วย <laughs> อันนี้โบกี้โบกี้โอชอบดู อีกอันหนึ่งที่โอชอบดูก็คือ ชอบดูแฮมซี่ เพราะว่าแฮมซี่ นางชื่อแฮมซี่เนาะ นางจะทำอาหาร แล้วก็นั่งกินหน้าทีวี อันนี้โอก็ชอบดู ชอบดูเขาทำ ชอบดูในครัวบ้านเขาอะไรเงี้ยเขาทำ อันนี้โอก็ชอบดู <sighs> แปลกแปลกมากเลย แปลกไหม ใครมาอยู่เมืองนอกแล้วแปลกไหม ชอบดูอะไรแนวกินกินแนวอะไรแบบนี้ ดูแล้วก็จินตนาการอยากกินไปด้วย อันนี้โอชอบมากเลยอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ คอนโดที่เขาอยู่ แล้วข้าวของเครื่องใช้เขาจัดดีมากเลย หม้อไหอะไรเงี้ย เก็บของดีมาก เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ดินเนอร์วันนี้นะคะ มาอีกแล้ว ข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำ <laughs> สรุปฮิวคืน
Last week red, this week blue, to next week who knows, maybe green.
สรุปฮิวคืนคู่สีแดงไป สั่งคู่ใหม่มาเอาเบอร์ใหญ่กว่าเดิมครึ่งครึ่งไซส์ Right, I hope this time it fit you
Well,
perfectly.
last time it fitted me, but yeah, not perfectly. I think this time I'll have to get some different socks. I can't wear them with these socks.
เอ็ดดี้ ทำไรเอ็ดดี้ หืม Check on the box, Eddie. หืม
Instead, have the box. There you go.
Go on, Teddy. Look.
Cats and boxes. I can get some socks.
มาแล้ว มาริโอมาแล้ว อยู่อังกฤษซื้อของออนไลน์ มาลองใส่ลองใช้แล้วจะส่งคืนขอคืนตังค์ได้ง่ายดายมากเลย แล้วก็เราสามารถแบบว่า list ทาง Royal Mail อะค่ะ ก็คือไปรษณีย์มารับของถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องวิ่งไปถึงไปรษณีย์สะดวกสบายมากเลยในการสั่งของออนไลน์ที่นี่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.